สวัสดีครับ มาดูพระเครื่อง รอบเย็นนะฮะ หลวงพ่อนาย
พานคือตรงไหนวะ
ปืนแตกปีสองหนึ่งนะครับ หลวงพ่อนายปืนแตกปีสองหนึ่ง สายเหนียว นะ สายเหนียวต้องรู้จักนะครับหลวงพ่อนายนะ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งปืนแตกเนื้อทองแดงลมดำ สวยๆจมูกโด่งๆนะเอาไปแปดร้อย แปดร้อยบาท
เหมือนกันเหมือนกัน
เหรียญในหลวงแจกชาวเขานะครับ หนึ่งพันบาท
อืมกูชอบนอนชิดกำแพงอ่ะ
เอาหนึ่งพันบาท
ไม่น้อยหันไปก็เจอกำแพง
นั่งพานบ้านคลองหลวงพ่อคูณเอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท นั่งพานทองแดง
เราหันไปที่สุดห้อง
ผิวไฟสวยๆหนึ่งพันบาท
อืม ไม่ว่าเตรียมผ้าสองนึกว่า
สมเด็จ ปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับ
เออ
สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัด อินจำปาเพชรบุรี สมเด็จปกโพ
ใช่ ก็เดินออกมาข้างหน้าเหมือนใครต้องอยู่
เอาแปดร้อยอ่ะปกโพพุโตะเอาแปดร้อย หลวงพ่อเอียรุ่นยี่สิบเก้านะครับทองแดงผิวออกลุ้งสวยๆเอาหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะรุ่นยี่สิบเก้า หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน นี่คือจมูกโด่งนะจมูกโด่งแล้วนะครับ พันแปดร้อย เหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงปีสองพันห้าร้อยเอาไปสี่ร้อยบาท
ก็ดินม่วงเลย
เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ
กูขอเออขอนอนตรงนั้นนะขอขอชั้นล่างเนี่ย
เหรียญเงินหลวงพ่ออุ่น วัดตาลกงนะครับ เรียกว่าเหรียญ พิมพ์เหรียญ เรียกว่าเหรียญเป็นพิมพ์เหมือนเหรียญหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อจาดนะ
เออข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 อ
เอ๊ะใช่ สองห้าสี่สี่ เนื้อเงินนะครับงองูเนื้อเงิน สวยๆในเลี่ยมกันน้ำ วันนั้นเปิดไปให้ เอาสี่พันห้าอ่ะเอาสี่พันห้าแล้วกันเนื้อเงินหลวงพ่ออุ่นสี่พันห้า หลวงพ่อสนิทเนื้อดินนะจระเข้มหาลาภเนื้อดิน สี่ร้อยบาท สมเด็จร้อยสิบแปดปี วัดระฆังนะครับสมเด็จร้อยสิบแปดปีวัดระฆัง สวยๆสามพันถึงสี่พันนะ
อ่า
องค์นี้นะครับหลังบินหน่อย
อ่า แสดงว่าคุ้มสุดก็ไม่น่าโหดแล้ว
หลังบินหน่อยหนึ่งนะครับ สวยๆหลายพันเลย เอาไปแปดร้อยนะแปดร้อยบาท
เข้า
หนุมานหลวงพ่อกวยปีหกสองเนื้ออัลปาก้า เอาเก้าร้อยนะเก้าร้อยบาท หกสองอัลปาก้า
หืม
เก้าร้อย หลวงปู่แหวน
หาทั้งคืนเจอไหมเนี่ย
หลวงปู่แหวน ปีสองหนึ่ง หลวงปู่แหวนปีสองหนึ่งเอาสี่ร้อยบาทสวยๆ หลวงพ่อ
ที่ที่
หลวงปู่ทิมปีสี่ศูนย์รุ่นเมตตานะครับ เสมาหลวงปู่ทิมปีสี่ศูนย์เมตตาเอาสี่ร้อย ชิ้นเขียวลพบุรีนะครับชิ้นเขียวลพบุรีสามพี่น้อง ชิ้นเขียว
จริงเนี่ย อุ้ยกูเสิร์ชผิดกูเสิร์ชไทยรถยู
ชิ้นเขียวเอาหนึ่งพันบาท ปกเจ้าคุณนอพิมพ์ใหญ่เนื้อเหลือง เอาหกร้อยนะครับหกร้อยบาท
สีที่คานสีอะไรนะ
เหรียญหล่อตะกั่วเก่าไม่รู้ที่ ห้าร้อยบาท น่าจะต่ำกว่าสองพันห้าร้อยนะ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับปีหนึ่งแปดหนึ่งห้า ปีหนึ่งห้าเอาสามร้อยกระไหลทอง
ของค่ายอะไร
ขุนแผน อาจารย์ชุมนะเนื้อว่านสบู่เลือดอาจารย์ชุมชัยคีรีสายเขาอ้อ พระประมาณสองพันห้าร้อยสิบนะครับ เอาไปห้าร้อยห้าร้อยบาท
ปวดขี้
สมเด็จหลวงพ่อมุ่ยหลังรูปเหมือน
ปานพาน้องไปขี้ห้องน้ำหน่อย
สมเด็จหลัง หลวงพ่อมุ่ยหลังรูปเหมือนพิมพ์พระประธาน
พาน้องไปขี้ห้องน้ำหน่อย
เกศาติดนะครับ
มันเยอะตอนเนี้ย
เกษาติดหลังรูปเกษาติด
บางคนมันปวด
เอาสี่พันสองนะสี่พันสองร้อย <coughs> หน้าปกหลวงพ่อเจียมสองสี่เก้าเจ็ดนะ รุ่นหนึ่ง เอาห้าร้อยหลวงพ่อเจียงหน้าปกสองสี่นะ หลวงพ่อเปิ่น ปืนไขว้นะครับหลวงพ่อเปิ่นปืนไขว้หลวงปีสามศูนย์ ปืนไขว้หลวงพ่อเปิ่นปีสามศูนย์ เอาแปดร้อย เอาแปดร้อยบาท
พี่ป้าเร็วๆดิ
พระสวยนะของเก๊เยอะมากรุ่นนี้
พี่ป้าไม่
กริ่ง กริ่ง กริ่งทวานครปฐมก้นเงินเนื้อนวะก้นเงิน เอาไว้เลยห้าร้อยนะครับเนื้อนวะก้นเงินกิ่งทวา เนื้อนวะดำเข้ม ห้าร้อยบาท ตอกโค้ดเจดีสององค์ พระ พุทธศิลป์สวยงามนะครับห้าร้อยบาท ไวๆเลยนะใครสนใจ องค์ไหนก็ทักไลน์นะครับทักไลน์ ทักไลน์เข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ